สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกแพรเซี่ยงไฮ้กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็พามาชมธรรมชาติเกี่ยวกับการทำนานะคะ อย่างบ้านแตงโม หมู่บ้านแตงโมก็ทำนากันนะคะ อย่างเป็นกอกอนี่ก็เรียกว่านาดำนะคะ ถ้านาหว่านก็จะไม่มีลักษณะเป็นกอ นาดำกับนาหว่านจริงๆแล้วก็ข้าวก็โตเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความสะดวกว่าคนที่ทำนาชอบแบบไหนนะคะ นาดำก็ใช้รถดำนะคะ แต่วันนี้แตงโมก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกต้นแพรเซี่ยงไฮ้กันค่ะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็มีขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำเราวาดรูปตัดครึ่งนะคะ เวลาเราตัดขวดที่ง่ายที่สุดก็คือเราใส่น้ำไปในขวดนะคะ จะทำให้เราสามารถตัดขวดได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญเราก็สามารถตัดมือเดียวได้ด้วย เพราะแรงดันของน้ำจะทำให้เวลาเราใช้มีดคัตเตอร์นะคะ กดลงไปก็จะทำให้ตัดง่ายมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำดูกันนะคะ การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ในขวดไว้สำหรับแขวนก็ได้ตั้งก็ดีนะคะ วันนี้เราก็มีวิธีมาบอกค่ะ เราก็ตัดตามรอยที่วาดนะคะ เราก็ทำเป็นขวดกระเช้า ขีดเส้นแล้วก็วาดข้างบนนะคะ เป็นเส้นลงมา แล้วเวลาเรากรีดเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้ว เราก็ยังคงรูปขวดไว้เช่นเดิมนะคะ แต่ว่าเราก็จะโค้งงอบริเวณที่ตัดออกเป็นปีกซ้ายปีกขวานะคะ การปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ในขวดก็เป็นไม้ประดับ เราก็สามารถที่จะมาวางประดับบ้านหรือประดับสวนของเราก็ได้ ได้ประโยชน์ทั้งสองต่อนะคะ ก็คือสามารถแขวนแล้วก็ตั้งไว้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะวิธีการปลูกของแตงโมในวันนี้ก็คือการใช้ดินเหนียวนะคะ เราก็จ้วงน้ำใส่ลงไปนะคะ ในขวด แล้วก็ดินเหนียวในร่องสวนไร่นาของเราแล้วก็เอามาใส่ ถามว่าทำไมเราต้องใส่ดินเหนียวในขวด เพราะการใส่ดินเหนียวในขวดก็นอกจากพยุงขวดไม่ให้ล้มแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่แบบว่าเมื่อต้นแพรเซี่ยงไฮ้ของเรานะคะ ดอกของเขาโรยแล้วเราเขาก็สามารถเจริญเติบโตต่อได้ในขวด และเราก็นำมาปลูกได้เหมือนกันนะคะ การใช้ดินเหนียวประคองขวดทำให้ขวดไม่ล้ม แล้วก็แพรเซี่ยงไฮ้ของเราก็เจริญเติบโตได้ด้วย ถึงแม้ดอกของเขาจะโรยแล้วนี่นะคะ เราก็เด็ดเด็ดกิ่งมาปักปักปักนะคะ ลักษณะการปลูกแบบนี้เราก็ปลูกคล้ายแจกันประดับบ้าน แต่ว่าแตกต่างตรงที่เราใช้ดินเหนียวในการรองขวด เพราะดินเหนียวจริงๆแล้วไม่ใช่ของสกปรกนะคะ เพราะว่าเป็นดินที่มีคุณภาพ เราก็สามารถชำต้นไม้ทำให้รากเดินดีและกิ่งของเขาไม่เน่า เมื่อเวลาผ่านไปไม่ว่านานแค่ไหนนะคะ เขาก็สามารถเจริญเติบโตในขวดได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถตกแต่งประดับทางเดินที่ทางเข้าบ้านทางเข้าสวนต่างๆได้ ก็จะมีความสวยงาม เมื่อดอกของเขาร่วงโรยเราก็ตัดบริเวณปลายดอกออกนะคะ เราก็นำไปปลูกได้อีก หรือถ้าเราไม่ปลูกเราก็ตั้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดอกของเขาก็มา ขอบคุณที่ติดตามและฟังรับชมค่ะ